สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมการินปริศนาคดีอาถรรพ์ นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะงงฮะเกมนี้มันเกมอะไรนะครับ การินฮะมันเป็นนิยายเรื่องหนึ่งครับ มันไม่ใช่เกมครับ แต่ตอนนี้เขาเอามาไปทำเป็นเกมนะฮะการินเป็นชื่อของพระเอกในนิยายเรื่องหนึ่งครับ ก็ เป็นนิยายเกี่ยวกับ การสืบสวนเกี่ยวกับคดีที่แบบเร้นลับนะฮะเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์ไสยศาสตร์นะครับประมาณนั้นเป็นนิยายของไทยนะครับ ก็ เป็นนิยายของค่ายพูนิก้านะครับหลายๆคนน่าจะอาจจะรู้จักกันบ้างนะครับ เพราะว่ามีนิยายออกมาหลายเรื่องนะครับ สนุกทุกเรื่องเลยนะครับ ก็ ผมชอบมากครับ <laughs> ผมชอบมากนิยายในค่ายนี้นะแล้วก็เรื่องการินเนี่ยเป็นเรื่องที่ชอบที่สุดนะครับ ซึ่งเรื่องแรกที่ผมอ่านเนี่ยก็คือเรื่องการินปริศนาคดีอาถรรพ์ตอนพิธีเปลี่ยนชีพ ซึ่งมันเอามาทำเป็นเกมครับตอนนี้ นะตอนนี้ผมก็ติดตามอยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นการินภาค2นะภาคแรกก็จะเป็นภาคปริศนาคดีอาถรรพ์นะครับมีทั้งหมด 8 ตอน นะครับ8เล่มฮะ8เล่มนิยายฮะก็จบไปแล้วก็มีบทใหม่ครับเป็น ภาค2นะเป็น การินสลักบิดเบือนกรรมนะซึ่งเป็นภาคต่อตอนนี้ก็มีมา4เล่มแล้วนะครับซึ่งก็อันนี้เป็นเล่มที่4ฮะเป็นตอนวงกตวิกลจริตนะตอนแรกก็จะเป็นควันเผาผี นะฮะฟังชื่อตอนก็น่ากลัวแล้วนะตอนที่2เป็นเชือกประกำศพใช่ปะวะ ใช่นะเชือกประกำศพนะครับ ก็ เป็นเกี่ยวกับ เชือกแบบคนฆ่าตัวตายนะฮะแล้วก็ตอนที่3เป็นตอน เสียงสะท้อนบาปนะครับ แล้วก็ตอนที่4ฮะเป็นแบบเนื้อหามันจะแบบเป็นแบบมีข้อคิดนะฮะแล้วก็แบบ คือเป็นนิยายไทยครับ ความน่ากลัวแบบไทยๆครับ แบบผีไทย แบบไสยศาสตร์ไทยฮะ น่ากลัวครับบอกเลยฮะ ลองอ่านเรื่องนี้ครับ ใครที่ชอบอะไรแบบเถื่อนๆนะฮะพระเอกมันก็เถื่อนอยู่แล้วนะฮะ การินเป็นนักเรียนที่โคตรเถื่อนนะฮะ โอเค ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับการินในเวอร์ชันเกม การินมีทั้งเป็น นิยายครับ เป็นนิยายมา2ภาค มีเป็นเวอร์ชันมังงะฮะ มังงะนี่มีโอ้โหหลายเล่มแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นหนังก็มีฮะ เป็นหนังมี2ภาคเลยครับ ภาค2จะออกเดือนธันวานี้นะครับ แล้วก็เป็นเกมฮะ โอ้โห ผมติดตามแบบทุกทางเลยฮะ ติดตามเรื่องนี้ นะครับ โอเคนะครับ พิธีเปลี่ยนชีพเนี่ย ขอ spoil หนึ่งนะฮะ พิธีเปลี่ยนชีพเป็นพิธีกรรมที่ใช้ทำให้ชีวิตเป็นอมตะ นะครับ เป็นอมตะก็คือแบบอายุยืนยาวอมตะอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องมีแบบพิธีกรรมน่ากลัวมากมายนะฮะ ก็เอาว่ามาดูกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูนะฮะก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ มันเป็นแค่เรื่องแต่งนะครับ อย่าไปทำชีวิตจริงนะฮะ คือมัน แบบต้องแลกด้วยชีวิตนะครับ spoil แล้วกันนะครับ โอเค เราไปดูเลยแล้วกัน นะฮะ โอเค มาแล้วครับ โอ้โห เริ่มต้นด้วยเสียงหอบฮะ เสียงหอบมาก่อนเลย <laughs> เสียงหอบช่างน่ารักนะฮะ จะกลัวหรือน่ารักดี เหมือนเป็นที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ฉันต้องหนี เอาแล้วฮะ มาถึงก็หนีเลย โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันต้องหนีไปให้ไกลจากที่นี่ให้ได้นะครับ เราต้องหนี อุ๊ย บทที่1 ปฐมบทพิธีกรรมนองเลือด โอ้บทแรกนี่ก็เลือดมาแล้วฮะ ใครที่กลัวเลือดแนะนำปิดคลิปนี้นะครับ กำลังเหมือนวิ่งหนีอะไรอย่างนึงครับ แฮกแฮกแฮก มาขนาดนี้คงไม่ตามมาแล้วมั้งนะ รันทลิมาครับ รันทลิมานี่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้กับพระเอกสักทีนะ ผมก็ลุ้นอยู่หลายตอนนะ พระเอกมึงก็ไม่ พระเอกมึงจะเย็นชาไปไหนนะ การินเนี่ย สปอยแล้วกันนะครับ ก็รันทลิมาเนี่ยเป็นคนที่มีพลังพิเศษนะครับ เรียกว่ายานอาถรรพ์ ซึ่งยานอาถรรพ์เนี่ยมันจะดึงดูดความชั่วร้ายเข้ามาหาตัวเองนะครับ แบบใครเข้าใกล้นี่คือตายหมดนะครับ คล้ายๆแบบ เหมือนเป็นโคนันนะฮะ แบบไปไหนคือต้องมีคนตายนะครับ เอาเป็นว่าอย่าเข้าใกล้แล้วกันนะครับ ตาย <laughs> โอเค ฉันหยุดวิ่งแล้วเหลียวไปดูข้างหลัง ก็มีผ้าม่านครับ <laughs> ตอนนี้เล่นเป็นเวลา 3 ทุ่มนะฮะ อยู่คนเดียวซะด้วย แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนอกจากความมืด มีอะไรเปล่า ไม่มีนะฮะ เล่นเองหลอนเองแล้วครับ แฮกแฮกแฮก <coughs> เสียงคนเดินฮะ เฮ้ย แถวนี้ไม่ใช่ตลาดนัดคนเดินนะเว้ย <laughs> เสียงหัวเราะแบบแม่มด เอาแล้ว อะไรแล้วเนี่ย เครื่องหมายตกใจ ฉันสะดุ้งสุดตัวพลางมองไปรอบๆ นะครับ เราต้องอินกับบทฮะ เราต้องอินกับบทที่เขาให้มา เสียงหัวเราะเมื่อสักครู่ มันเหมือนกับใครมากระซิบอยู่ข้างๆ <laughs> เดี๋ยว มากกว่าจะลอยมาจากที่อื่น เดี๋ยว โอ้หลอนละ ไม่ได้ มันยังตามมาอยู่ มันยังตามอีกเหรอ ฉันต้องหนี หนีไปให้ได้ ไปแล้วฮะ โอ้โห หลอนจนชีวิตจริงขนเริ่มลุกแล้วครับ แฮกแฮกแฮก ทำไมระเบียงมันถึงได้ยาวขนาดนี้นะ โหวิ่งไม่มีจุดสิ้นสุดฮะ แต่มาได้ขนาดนี้แล้ว เราคง เสียงหัวเราะแบบ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ มันเป็นเสียงผู้หญิง <laughs> นะครับ แกจะหนีไปไหน โอ้โห เสียงแบบหื่น อุ้ย ไม่นะ นะครับ เสียง เอาทำไมเกมค้าง ไม่เอา ไม่เอา ต้องหนี ต้องหนีไปให้ได้ โอ้โห กรี๊ดนะฮะ ทำเสียงไม่ได้ครับ อุ้ย อะไรเนี่ย ด้วยความรีบร้อนฉันสะดุดลงไปโกฉันสะดุดล้มกองกับพื้น เป็นเวลาเดียวกับที่ฉันได้ยินเสียงอันน่าสยดสยองพูดขึ้น <laughs> แกหนีไม่พ้นหรอก ไม่นะ ถ้าเราไม่รีบซ่อนตัวที่ไหนสักแห่ง ห้องเรียนนั้นประตูเปิดอยู่นี่นะ เอาแล้วฮะ ถ้าเราเข้าไปซ่อนในนั้นล่ะ ห้องเรียนมันมืดมากสิ่งนั้นมันอาจจะมองไม่เห็นเราก็ได้ แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในห้องนั้น คิดสิเราควรทำไงดี เอาไงดีวะรันนี้มาเป็นคนที่อ่อนแอมากนะครับ ก็เป็นคนที่แบบคือแบบไม่มีแรงอะไรเลยครับ เป็นนางเอกที่แบบบอบบางมากนะครับ ผมว่าเราควรจะ ไปซ่อนในห้องเรียนนะ ผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วนะ เพราะมันเป็นเรื่องแรกที่ผมอ่าน ก็อ่านตอนประมาณม.3 นะครับ นานมากแล้วฮะ แล้ว ขาก็ล้าเต็มทีแล้วฮะเล่าเรื่องอยู่ได้ กว่าจะลุกขึ้นได้ก็ต้องใช้เวลา ซ่อนตัวในห้องเรียนนั้นน่าจะดีกว่า เรากระเสือกกระสนพาร่างของตัวเองเข้าไปอยู่ในห้องเรียนที่ใกล้ที่สุด อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ถอถุง ถอถุง <laughs> อะไรวะ ถึงแล้ว อ๋อ นะฮะ ถอถุงนึกว่าอะไร ถ้าถึงแล้ว ฉันค่อยๆพาร่างตัวเองไปในห้องเรียนที่มืดสนิท แล้วค่อยๆปิดประตู ดีแล้วปิดประตู ไม่ให้มันได้ยิน นอ อุ๊ย บ้าจริง น่าจะปิดแรงนะครับ <laughs> นางเอกเราก็ นะครับ มันจะได้ยินหรือเปล่านะ ไม่น่าจะรอด ยังไงก็รีบหาที่ซ่อนก่อนดีกว่า ฉันค่อยๆลุกขึ้นพลางมองไปรอบๆห้อง กูต้องลุกไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะอินเกินไป ตาฉันยังคงชินกับความมืด ไม่ชินกับความมืด ก็ยังมองอะไรไม่เห็น คงต้องรออีกสักพักสินะ นะครับ ต้องรอให้ตาชินกับความมืดนะ จะมองเห็นได้ดี มองเห็นได้ดีขึ้น อะไรนะ มีใครอยู่ในห้องนี้ด้วยเหรอ เอาชิบหาย มันหนีตัวข้างนอกมาเจอตัวข้างในห้อง มันเจออะไรวะ เฮ้ยนั่นมัน <laughs> พลังงาน มันเป็น อุ้ย มันเป็นพลังงานที่ มีแต่เงาครับ เงาดำ เงาพวกนั้น มันคืออะไรกันน่ะ มันคือพลังงาน ไม่นะ ห้องนี้ไม่ปลอดภัยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ล่ะ น่าจะรู้ตั้งนาน ฉันเผลอขยับถอยหลังชนกำแพง เอาชิบหายเลยครับ หลังชนฝาหมาจนตอก ความกลัวทำให้ฉันรีบกั้นหายใจอยู่นิ่งทันที กั้นหายใจ จุดจุดจุด จุดจุดจุด อะไรวะ อู้มีตา โอ้กรี๊ดเลย กรี๊ดแป๊บ ร่างในเงามืดลุกพรวดขึ้นเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของฉันเป็นสัญญาณว่าร่างอื่นทำตามกัน พวกมันต่างก็ค่อยๆขยับเข้ามาล้อมตัวฉันเอาไว้ หลอนแป๊บ ไม่ ไม่ ฉันยื่นมือออกไปข้างหน้า หวังจะผลักเงาร่างหนึ่งที่กำลังเอื้อมมือมาจับฉัน ผลักไป แล้วก็ ความรู้สึกมือของฉันเหมือนกำลังสัมผัสกับกองเลือด ที่เหนียวข้นน่าสะอิดสะเอียนมากกว่าจะเป็นร่างของมนุษย์ นะครับ เลือดกรีด ฉันรีบดึงมือออกจากร่างนั้น แต่กำลังกระลายกลายเป็นเมือก ละลายกลายเป็นเมือกอยู่ตรงหน้า กลับหลังหันไปทางประตูห้องเรียนเพื่อเตรียมหนีออกจากห้องนี้ หันหลังไป ยังไม่ทันที่ฉันจะเอื้อมมือไปจับลูกบิด ยังไม่จับลูกบิด ประตูห้องก็เปิด ประตูเปิด ตามด้วยอะไรมา ด้านหลังของประตูสิ่งที่ควรเป็นระเบียงที่ฉันวิ่งอยู่เมื่อสักครู่ กลายเป็นความมืดที่มองไม่เห็นอะไรเลย เอาละฮะ มันหาเราเจอแล้ว มันหาเราเจอแล้ว ฉันพยายามขยับตัว เสียงอะไรวะ แต่เงาดำในห้องเรียนนี้กลายเป็นเมือกเหลว นั้นต่างเหนียวรั้งตัวฉันไว้ เอาแล้วฮะ ขยับไม่ได้ ไม่นะ ฉันไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตายอยู่ที่นี่ โอ้เสียงเดินมาแล้วฮะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงหัวเราะมาอีกแล้ว <laughs> นะครับ เสียงหัวเราะอันชั่ว โอ้โห กรี๊ดแป๊บ เกิดอะไรขึ้น อ้าว เสียง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ทำไมมันไป ทำไมมัน เดี๋ยว มันสกิปเองเมื่อกี้ ช่วงนี้มัวแต่หาข้อมูลทำรายงาน เดี๋ยวนะฮะ เมื่อกี้มัน skip เองครับ เกม bug เปล่า ช่วงนี้มัวแต่หาข้อมูลทำงานรายงานเลยไม่โทรไปหาน้าโรสเลย ขอโทษจริงๆนะคะ อ่ะ น่าจะเป็นน้าโรสโทรมานะครับ น้าโรสนี่ก็จะเป็นน้าสาวของรันทริมานะครับ น้าโรสจะเป็นแบบเป็นนักข่าวนะครับ ก็เป็นคนที่ดูแลรันทริมานะครับ แต่ว่าดูแลอยู่ห่างๆนะครับ รันทริมานี่ก็จะอยู่คนเดียวในหอพักก็ไม่อยู่ในคอนโดนะครับ ไม่ใช่คอนโด <coughs> อยู่ไหนก็ช่างเขาเถอะนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้ว ประมาณว่าเมื่อกี้เราน่าจะฝันนะครับ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมา เพราะว่าน้ารถโทรมานะครับ <coughs> งั้นก็รีบๆตื่นไปโรงเรียนได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวสายเอานะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันวางสายโทรศัพท์ก่อนจะถอนหายใจสายหน้าให้กับตัวเอง สายหน้าให้กับตัวเอง <coughs> ทำให้นารถเป็นห่วงจนได้ รันเอ้ยนะครับกำลังโทษตัวเอง แกนี่มันสร้างปัญหาให้คนอื่นจนถึงเมื่อไหร่กันนะ ตายตายไปซะนะครับ <coughs> ไม่ใช่ละ โอเค อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนของเรานะครับถึงโรงเรียนสักที โรงเรียนนิสาพานิชนะครับ เป็นโรงเรียนที่ไม่มีอยู่จริงนะ เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับสายงานบัญชีนะครับ ร่าเริงไว้ดี ร่าเริงไว้ดีกว่านะเรา ยิ่งเป็นนักเรียนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ด้วย เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเป็นห่วงซะเปล่าๆตอนนี้เนี่ยรันทิริมานะครับ เพิ่งย้ายมาจากโรงเรียนไอรินวิทยานะครับ ไอรินวิทยาเนี่ยก็เป็นโรงเรียนเก่าซึ่ง คนตายทั้งโรงเรียนนะครับ คนตายทั้งโรงเรียนเลย ตายทำไมก็เพราะรันทิริมานี่นะครับ ทำให้คนตายทั้งโรงเรียน คนตายกันเป็นร้อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เล่าถึงประวัติหนังสือที่อ่านค้างก่อนนอนเมื่อคืนยังอ่านไม่จบเลย อ่านนิยายเปล่า <coughs> ไปนั่งอ่านต่อในห้องเรียนดีกว่า นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ไอบ่อยๆนะครับ <coughs> เอ๊ะหนังสือที่อ่านเมื่อวานอยู่ไหนนะ สวัสดีลั่น เอาใครวะเนี่ย ใครเอ่ย ทรงผมนี้คล้ายๆกับเอมมิกานะครับ นั่นใช่เลย มาแต่เช้าเลยนะ คุณกลับโรงเรียนแล้วหรือยังรันเอมมิกาเนี่ยจะเป็นเพื่อนใหม่เรานะครับ มี2คนครับ มีเอมิกากับ นีนะครับจำไม่ได้ชื่อจริงอะไรคือเรื่องนี้เนี่ยชื่อจริงมันยาวมากนะครับ อย่างเช่นรันทิลิมาเนี่ยก็นามสกุลอะไรวะ เดี๋ยวเปิดอ่านในนิยายแป๊บนะครับ มันจะมีแนะนำตัวละครนะครับ อย่างเช่นการินก็นามสกุลจินตเมธนะไม่ใช่จินตเมรันทิลิมาวิการวรสริตนะครับ มันทินีชื่อมันทินีนะครับเขาชื่อมันทินีโอเค โอเค คุ้นๆแล้วล่ะนะเริ่มคุ้นแล้ว ก็แต่ทำการบ้านของโรงเรียนนี้อ่ะเดี๋ยวนะแต่การบ้านของโรงเรียนนี้น่ะเยอะไปหน่อยนะ <laughs> การบ้านเยอะนะฮะโรงเรียนผมก็เหมือนกัน ทำแทบไม่ทันเลยโอ้โหเข้าใจเราขนาดนี้แล้วเอ็มล่ะทำเสร็จแล้วเหรอ โอ้ยยังไม่ทำเลยสักหน้า <laughs> เอมิกาเนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะครับจะเป็นคนที่แบบชอบลอกเพื่อนนะส่วนคนที่แบบเก่งก็คือจะเป็น มันที่นีนะครับซึ่งน่าจะมาในเร็วๆนี้ เราลอกของนีอยู่เนี่ย นีฮะพูดถึงนีแล้วแต่ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเรื่องลอกการบ้านเนี่ยฉันเร็วมาก <laughs> ว่าแล้วนะฮะ แป๊บเดียวก็เสร็จ <coughs> อันนี้ไม่ได้ไอนะครับเขากำลังหัวเราะอยู่แต่ผมไอนะฮะโอเคได้ยินเสียงเอมพูดและหัวเราะอย่างสบายใจฉันก็อดหัวเราะตามไม่ได้นะครับ เอม คนนี้ฮะ มันที่นีแน่นอนครับมันที่นีจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือมันจะไว้ผมแกะสองข้างนะแบบข้างๆสองอันเนี่ยมันจะมีผมแกะนะครับจำได้ลั่น มาแล้วน่ารักสาวแว่นชอบ นั่นไงตายยากจริงกำลังพูดถึงก็โผล่มาพอดีเลยสวัสดีจ้านี่สวัสดีลั่น เอมิกาวิทยานุสรณ์ศิลป์และมันทินีวสิทธินิติกรนะดูฮะชื่อมันแบบคือชื่อตัวละครแบบแต่ละคนนามสกุลยาวมากนะฮะก็ <coughs> เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้นะครับคือตัวละครมันจะเป็นแบบไทยแท้ๆนะครับ ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนใหม่ของฉันเองนะครับนี่ก็ประมาณ2อาทิตย์แล้วที่ฉันย้ายมาที่ NISCA นะครับนิสาพาณิชย์นะครับหรือโรงเรียนนิสาพาณิชย์แห่งนี้ ทุกๆเรื่องทุกอย่างกลายเป็นสิ่งใหม่ไปเสียหมดทำให้ฉันรู้สึกเคว้งคว้างอยู่ไม่น้อย แต่ก็โชคดีที่มีเอมกับนีเข้ามาเป็นเพื่อนอย่างรวดเร็วทำให้ฉันปรับตัวกับโรงเรียนใหม่ได้ราบรื่นกว่าที่คิดเยอะเลยเอ้าเอมนี่ของแก ยังไม่ทำการบ้านใช่ไหมโอ้โห นีนี่แบบนีรู้ใจ <laughs> ว่าแบบเอมจะลอกการบ้านนะฮะ แบบถ้าเพื่อนแบบนี้ก็น่าจะดีนะแบบไปโรงเรียนแล้วแบบเฮ้ยบอสเอาการบ้านไปลอกไหม <laughs> ประมาณนี้นะฮะลองลอกฉันตามเคยสิว่าสิท่า แกก็รู้หน้าที่ดีแล้วนี่ นะครับพูดแล้วเอมก็ลงมือทำการบ้านจริง ส่งอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าทุกๆวันสงบสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ดีสินะ เอาละเรียบร้อย โอ้โหเร็ว โอ้โหมันเล่าเร็วมากเลยครับ เราเพิ่งคิดเมื่อกี้เนี่ย เร็วจัง บอกแล้วฉันเร็วนะฮะ ไปหาช็อกโกแลตกันดีกว่า เอมิกาครับ เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมาก แล้วก็ชอบกินขนมมากนะฮะ นี่แกไม่กลัวอ้วนบ้างเลยไงเอ็ม ไม่กลัวอ้วนเหรอ ดูหุ่นก็ดูครับ หุ่นแบบหุ่นดีมาก นะครับ ฉันเห็นแกกินช็อกโกแลตได้ทั้งวัน แล้วแกเคยเห็นฉันอ้วนหรือไงฮะ นะครับ แบบเป็นคนชอบกินขนมเยอะมากนะ แต่ว่าไม่เคยอ้วนเลย นะครับ ไปเฮลัน เอม อันนี้ใครวะ ทำไมเป็นเงาดำอะผมจำไม่ได้ ขอคุยกับรันหน่อยได้ไหม ใครวะ โอ้ยสาวแว่นอีกคนครับ มา หวั่นไหว สาวแว่นนะครับ แบบว่าแต่ละคนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ เสียงของเด็กสาวใส่แว่นแผ่วเบา ฉันแทบจะไม่ได้ยิน อันนี้ใครวะ จำไม่ได้นะ ผมอ่านการเรียนตั้งแต่ม.3 นะครับ เอ็มมองมาทางฉันเหมือนจะตั้งคำถาม แต่ฉันก็ได้แต่มองตอบในสายตาว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ผิดเธอคนนี้น่าจะชื่อวรวรรณทานทอง โอ้โห นามสกุลทานทองนะครับ แต่นอกจากชื่อแล้วฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของวันเสียเท่าไหร่ วันอยากจะคุยกับฉันเรื่องอะไรนะ <coughs> วันมีเรื่องอะไรกับรันเหรอ อ๋อ นะครับ คนนี้จะเป็นแบบคนที่ช่วยปกป้องรันที่มานะ แบบจะคล้ายๆทอม นะฮะ <coughs> ก็คนวาสนีเขาอยากคุยกับรันก็เลยให้ฉันมาตาม <coughs> วาสนีนี่ใครวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วทำไมคุณยายคุณวาสนีเขาต้องให้คนมาตามด้วยล่ะ ประหลาดคน อยากคุยกับใครทำไมไม่มาเอง นั่นดิ อยากคุยทำไมไม่มาเอง ไม่ต้องไปหรอกรัน <laughs> แบบว่าไม่ต้องไปนะฮะ ถ้าคุณวาสนีอะไรนั่นเขาอยากคุยกับเธอจริงๆ เดี๋ยวเขาก็มาหาเธอเองแหละ วันไปบอกคุณวาสนีเถอะว่าคุณรันมาไม่ว่าง จุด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 แดกจุด ไปแล้ว <coughs> ฉันมองดูวันที่พยักหน้ารับแล้วเดินไปด้วยท่าทางเศร้าๆ อ๋อนะครับ คนเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบลูกน้องเขานะครับ โดนใช้มาอะไรประมาณนั้นนะครับ ดูเหมือนเธอไม่อยาก <coughs> ดูเหมือนเธออยากให้ฉันตอบตกลงมาก น่าสงสารเขานะ จริงๆจริงๆฉันไปหาคนชื่อวาสินีก็ได้ โอ้ยไม่ต้องไปหรอก ยาวาสินีนั่นมันนิสัยเสีย อ้าวไปว่าเพื่อนทำไมล่ะครับ คิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงจะต้องให้คนอื่นไปตามคำสั่งนะครับ ก็ <coughs> ลิ้นพันกัน วันก็เหมือนกัน ยอมเป็นลูกไล่ให้ยายวาสนีนั่นอยู่ได้บอกแล้วครับเป็นลูกน้องจริงๆด้วยเริ่มคุ้นๆเลยครับเริ่มจะจำได้นิดหนึ่งแล้วนะฮะ ว่าแต่คุณวาสนีนี่ใครกันเหรอ นั่นดิใครอ่ะ เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มคุณนายของโรงเรียนนั่นรัน น่าจะเป็นแบบพวกแบบ หน้าตาดีนะฮะแล้วก็แบบพวกมีตังค์นะอะไรประมาณนั้น <coughs> วาสนีปลั่งกระโทกโอ้นามสกุลนะฮะ ลูกสาวคนเดียวของนักธุรกิจส่งออกผ้าไหมที่เพิ่งเปิดตลาดขายในยุโรปตะวันออก โหครับน่าจะรวยจริงนะฮะ เคยได้ยินเปล่า <coughs> ฉันนึกย้อนตามคำของมันทินีแล้วก็พอจะคุ้นๆเหมือนจะเคยอ่านเจอผ่านๆนะครับเรื่องบุกเบิกตลาดใหม่ของนักธุรกิจชื่อดังนามสกุลปังกระโทก <coughs> อย่าไปสนใจเลยไปเถอะ อย่าแล้วก็เดี๋ยวฉันอดกินช็อกโกแลต <laughs> ห่วงกินนะไม่ใช่อะไร เราสามคนเดินทางออกจากห้องเพื่อไปร้านขายขนม แต่ว่านี่ผมว่าต้องมีเรื่องแน่นอนเลยครับ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวทำไมค้างล่ะครับ โอ้โอ้ อันนี้โอ้โหมากันเป็นแบบ Girl Group นะฮะนี่ก็ Girl Generation แบบหน้าตานี้หาเรื่องนะครับ <laughs> หน้าตานี้เลยรู้เลยครับ กลุ่มสาวสามคนปรากฏตัวขึ้น ขวางทางไม่ให้พวกฉันออกจากห้องเรียน นะครับ ฉันสังเกตเห็นด้านหลังของเด็กสาวกลุ่มนี้ก็มีผู้หญิงอีกสองคน คนหนึ่งคือวัน ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงผมยาว เธอดูคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเห็นว่าอยู่พวกฉันก็ไม่ได้ออกจากห้องไปได้ เด็กสาวทั้งสามคนก็เปิดทางออกให้ผู้หญิงผมยาวเดินเข้ามาหาพวกฉันด้วยรอยยิ้ม โห หน้าตาก็ใช้ได้นะครับ แต่ดูแบบ ดูโหดๆไงไม่รู้นะ จะรีบไปไหนกันเหรอจ๊ะ โอ้โห มันน่าหมั่นไส้มากเลยครับ เอมิกา ฉันมีธุระ แล้วมีธุระอะไรกับฉันเหรอ วาสินี อ้าว วาสินีนี่เองครับ ลูกสาวนักธุรกิจ ส่งออกผ้าไหมนะครับ ฉันมองไปที่หน้าของวาสินี มองหน้าแบบ เป็นเธอคนนี้จริงๆที่ฉันเคยเห็นผ่านคอลัมน์ข่าวสังคม จริงๆก็ไม่มีธุระอะไรกับเธอหรอกนะ เอม เธอจะไปไหนก็ไปแล้วกัน <laughs> มาแล้วก็ไล่ฮะ โอ้โหครับ แบบนี้มันของขึ้น ฉันมีธุระกับรันเท่านั้นเอง แค่กับรันครับ เฮ้ย เดี๋ยวกันดิ สวัสดีจรัน คือว่าอาทิตย์นี้ที่บ้านของฉันจะจัดงานปาร์ตี้เล็กๆ อยู่ๆก็มาชวนปาร์ตี้ ฉันแค่อยากจะชวนเธอไปด้วยก็เท่านั้นเอง <coughs> ไปด้วยกันเถอะนะจ๊ะ วันเขาต้องเสียใจแน่เลย อะไรเนี่ย เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ฉันสังเกตเห็นรอยแดงๆที่แก้มของวันที่พยายามซ่อนตัวอยู่ในด้านหลังวาสินี หรือว่า วาสินีจะ อย่าปฏิเสธเลยนะจ๊ะรัน ไปด้วยกันเถอะ เงิบแป๊บ เฮ้ แต่ฉันว่ารันเขาคงไปด้วยไม่ได้หรอกนะ ดูเหมือนว่าอาทิตย์นี้เขาจะมีนัดไปคาราโอเกะกับฉัน ฉันจะได้ว่า บอกไว้แล้วนะว่าฉันมีธุระกับรัน เธอจะไปไหนก็ไป อย่าเสือก <coughs> ไม่ใช่ละ <coughs> นะครับ แต่รันเป็นเพื่อนของฉัน รันเพื่อนเรานะเว้ย เพื่อนเหรอ หึ ตอนที่มาเธอเพิ่งย้ายมาใหม่ เพื่อนมีส่วนสำคัญในการปรับตัวนะจ๊ะ ถ้าได้เพื่อนแย่ๆ มันก็ทำให้ชีวิตของเธอพลอยแย่ไปด้วย โห มันมาว่าเพื่อนเราครับ มันมาว่าเพื่อนเราได้ยังไง ฮะ เธอมาอยู่กับพวกฉันดีกว่า เรามาเป็นเพื่อนกัน ให้พวกฉันดูแลเธอ ให้ฉันดูแลเธอ ไม่ใช่ละ เธอจะได้เรียนที่นี่ได้อย่างสบายใจนะครับ เป็นห่วงว่าเด็กใหม่จะเด่นกว่า ถึงไม่ว่า อ้าว น่าจะเป็นพวกอิจฉาอะไรประมาณนั้นนะครับ เธอพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ จะทำไงดี <laughs> สัตว์ เอ้ย รัน เมื่อกี้อ่านว่าสัตว์ <laughs> รันเอ้ย แกนี่สร้างปัญหาให้คนอื่นแล้ว เมื่อกี้รอลิงเป็นสอเสือ เสียงอะไรวะ บรรยากาศคุในห้องเรียนชะงักลงชั่วขณะ เมื่อบานประตูเปิดออกมาพร้อมกับปรากฏร่างของคนคนหนึ่งนะครับ ฉากเปิดตัวกาลินนี่ก็จะแบบทำให้คนอื่นเงียบได้ตลอดนะฮะ บอกเลย อ้าว อุ๊ย มาแล้ว กาลิน กาลินมาแล้ว เด็กหนุ่มผู้มีบรรยากาศประหลาดรอบตัวนะครับ ทำไมไม่หล่อเหมือนในหนังสือเลยวะ ในหนังสือทำไมมันหล่อกว่าครับ ไม่ยอม เด็กหนุ่มที่ทุกคำพูดมาพร้อมกับความรู้สึกน่าขนลุกชวนอึดอัด กาลินนะฮะ พระเอกของเรา เนี่ย ดูครับ มันไม่หล่อเหมือนในปกนิยายเลยครับ ไม่ยอมนะฮะ ฮะ ที่โรงเรียนของฉันยังยอมให้คนอย่างเธอกลับมาเรียนอีกแล้วนี่ อะไรวะ อย่างนี้ท่าทางต้องไปเตรียมรถฉุกเฉินไว้มาให้มากกว่านี้แล้วมั้ง <laughs> ขอเล่าอีกนิดนึงนะครับ ก็กาลินเนี่ยจะเป็นลูกของผอ.นะครับ ลูกผอ.โรงเรียนนี้นะครับ ซึ่งก็จะแบบเป็นทำตัว VIP นะครับ อยากโดดเรียนก็ทำ อยากทำอะไรก็ทำนะ แต่ไม่เคยติดศูนย์ ไม่เคยติดรอ ไม่เคยอะไรเลยครับ เป็นคนที่แบบ VIP ครับ ลูกผอ.นะฮะ <coughs> ประมาณนั้น น้ำเสียงของกาลิน เต็มไปด้วยความรู้สึกชวนขนลุกน่าสะอิดสะเอียน เวียนหัวจัง แน่นหน้าอกไปหมดเลย แน่นหน้าอก อ่ะ มาแล้ว นี่นาย ทำอย่างนี้หมายความว่าไงกัน ฉันไม่สนใจหรอกนะว่านายจะเป็นลูกผู้อำนวยการหรืออะไรก็ช่างกาลิน แต่นายไม่มีสิทธิ์จะมาทำให้เพื่อนของฉันรู้สึกแย่ๆกับคำพูดของนาย นะครับ โอ้วาสินียังตอบว่าการิน ยกใหญ่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เธอดึงความสนใจของเพื่อนในห้อง <coughs> แต่การิน เขาดูไม่สะทกสะท้านอะไรเลยแม้แต่น้อยฮะ การินนี่แบบจะเก๊กตลอดเวลานะฮะ คือแบบใครพูดอะไรนี่คือมึงไม่รู้สึกอะไรเลย เป็นแบบคนที่แบบเย็นชาชาเย็นชามะนาวมากเลยนะครับ แต่ยังจ้องมองมาที่ฉันอยู่เช่นเดิม อ๋อเขาจ้องเราครับ เขิน จนกระทั่งวาสนีเว้นจังหวะหยุดพูดไป <coughs> กลิ่นเธอนี่ฉุนดีนะ อ้าว <coughs> กลิ่นเธอแบบทักทายแบบกลิ่นเธอนี่ฉุนดีนะ ไม่รู้ว่ามาจากตัวหรือมาจากปากกันแน่ จะบอกว่ากูไม่แปรงฟันใช่ไหม ทำไมไม่ด่ากูเลยวะ แล้วก็เครื่องหมายตกใจครับ 3 อัน โอ้ เดี๋ยว เอาละ ทำไมมันสกิปเอง โอ้โห อีกแล้วฮะ ต้องขอโทษคุณผู้ชมนะครับ คือเนื้อเรื่องนี่มันกำลังจะ แน่ๆๆคือเนื้อเรื่องมันกำลังจะต่อกันแล้วครับ แต่ว่า คืออะไรวะ เกมมันบั๊กหรือว่าอะไร กลับไปนั่งเถอะครับ กรกฎนี้เป็นใครวะ ให้มันจบแค่นี้เอง ประมาณว่าเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาห้าม การต่อสู้ระหว่างนางเอกนะฮะ เชื่อ วาสินีกับเพื่อนๆเธอต้องทั้ง3คนเดินออกจากห้องเรียน นะครับ เถียงกันจบแล้วฮะ เมื่อกี้แบบ มันน่าจะแบบมีอะไรที่สนุกกว่านี้นะ ถ้ามันไม่บั๊กนะครับ <coughs> โดยที่จะไม่ลืมกระแทกตัวการินเดินผ่านเขา การินก็ <laughs> หมดอารมณ์เลย หมดอารมณ์เรียน เอานะฮะ การินหมดอารมณ์เรียนก็คือ ก็ไม่เรียนครับ <laughs> โดดเรียน การินส่ายหน้าแล้วรีบเดินไปหยิบหนังสือของตัวเองขึ้นมาปัดฝุ่น ก่อนจะเดินออกจากห้องเรียนไป จุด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 แดกจุดเข้าไป นี่วัน ฉันว่าเธอเลิกยุ่งกับพวกนั้น ไอ้พวกนั้นเถอะ ไอ้กลุ่มนั้น ไอ้กลุ่มนี้เถอะ จุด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 แดกจุดอีกเช่นกัน อ้าว พูดเสร็จเอมก็เดินกลับไปที่นั่งของตัวเอง เราเองก็ควรกลับไปที่นั่งได้แล้วนะ กรกฎจุดจุดจุดแดกจุดอีกคนหนึ่งครับ นี่ อะอาจจะอะ เอาแล้วครับ ปิ๊งกันแล้วฮะ เกิดอะไรขึ้น เอาเดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โหเอาอีกแล้วครับ คือมันเมื่อกี้มันจะปิ๊งกันแล้ว แล้วมันกำลัง เอา ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วก็เสียงคนกรี๊ด เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย บทที่2เมื่อกี้ครับเหมือนแบบเกิดพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ ไฟไหม้ฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคนไหม้แน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอจบ บทที่1ไว้ก่อนแล้วกันนะไว้เราค่อยมาต่อกันบทที่2กันใน part หน้านะครับก็ <coughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับก็อาจจะเนื้อเรื่องอาจจะไม่ปะติดปะต่อนะครับเพราะว่า เกมมัน bug นะครับมันชอบ skip เองแบบเราไม่ได้กดอะไรเลยครับนิ้วผมอยู่นิ่งๆเลยแต่มันไปเองนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่า เข้ามาต่อ part หน้าครับตอนนี้เราก็ได้เริ่มได้รู้เรื่องอะไรนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับก็เริ่มจะเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วแล้วก็เริ่มสร้างเรื่องวุ่นวายแน่นอนครับ รันที่มานี่ไปไหนต้องมีคนตายครับคนเมื่อกี้ก็น่าจะใช่ นะครับเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ